เคยสงสัยกันไหมครับว่าแหวนหมั้นแหวนแต่งงานทำไมมันต้องเป็นแหวน และทำไมมันต้องเป็นเพชรสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเริ่มต้นจากอะไร มันเริ่มต้นจากหัวใจมนุษย์ หรือมันเริ่มต้นจากกลยุทธ์ที่แสนชาญฉลาดที่สุด จุดเริ่มต้นของแหวนหมั้นต้องย้อนไปในปี 1477 ว่ากันไปถึงยุคโรมันเลยครับที่ใช้โลหะหรือทองคำมาเป็นสัญลักษณ์ในการมั่นหมาย ผู้เริ่มต้นเป็นคนแรกเป็นดยุคแห่งออสเตรียนะครับมอบให้แมรี่แห่งเบอร์กันดี หลังจากเรื่องนี้เกิดขึ้นเลยกลายเป็นเรื่องนิยมแพร่หลายในหมู่ชนชั้นสูงในยุโรปกันต่อไป เมื่อมีแหวนไว้มั่นไว้แต่งแล้วเดอเบียครับก็ได้คิดขึ้นมาเอ้ยฉันอยากขายเพชรนะฉันอยากให้คนทั้งโลกต้องใช้เพชรจึงสร้างวัฒนธรรมการใช้เพชรที่ยืนหยัดมาจนถึงทุกวันนี้ นั่นก็คือมีแหวนแล้วคุณต้องใส่เพชรไปด้วย ความรักของคุณมันจะเลอค่าขึ้น นั่นคือที่มาของแคมเปญที่มันเป็นอมตะ Diamond is Forever ซึ่งเป็นผู้คิดค้นโดยเดอเบียวางกลยุทธ์ให้คนเชื่อว่าเพชรเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่เลอค่า ผ่านบทบาทของถ้าสมัยนี้นะครับเราอาจจะใช้อินฟลูเอนเซอร์แต่สมัยยุคนู้นนะครับเขาใช้ดาราเซเลบดาราฮอลลีวูดคนดังเริ่มต้นจากที่ประเทศอเมริกา และก็แผ่ขยายไปทั่วโลก แต่เพชรมันมีคุณค่าในตัวมันเอง ไม่งั้นไม่เป็นที่นิยมมาจนถึงทุกวันนี้ การแทนค่าความรักกับเพชรนั้นเหมือนกับความรักที่มั่นคง ไม่มีวันเสื่อมสลาย มันคือรักอมตะ มันเลยกลายเป็นสัญลักษณ์ความรักที่คนทั้งโลกใช้กันทุกวันนี้ และมันจะใช้สิ่งนี้เป็นตลอดกาล